หลังจบเกมยูฟ่ายูโรปาลีกที่แมนยูไนเต็ดย้ำแผลกรานาดาอีกครั้งในเลกที่ 2 พอสโคซึ่งทำหน้าที่วิเคราะห์เกมทาง BT Sport แสดงความเห็นไว้อย่างน่าสนใจ อดีตกองกลางปีศาจแดงเชื่อว่าโอเลกุน่าโซชาควรหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่มาเสริมในฤดูกาลหน้า เพราะเท่าที่เห็นมาคาร์ แรชฟอร์ดกับเมสันกรีนวูดเหมาะจะยืนด้านนอกมากกว่า ส่วนเอดิสันคาวานี่เป็นดาวยิงคุณภาพอยู่แล้ว พิสูจน์ได้จากลูกวอลเล่อย่างหมดจด แต่เพิ่งจะลงตัวจริงได้แค่ 15 นัดเท่านั้นถือว่าน้อยเกินไป สภาพร่างกายและความฟิตล้วนเป็นที่สงสัย อีกอย่างคือค่าจ้างอยู่ในเรทที่สูงเหยียบ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ฉะนั้นควรปล่อยไปจะดีกว่า อย่างไรก็ตาม โอเว่นฮาร์กรีฟที่เคยเล่นได้กับแมนยูทันยุคของสโคและมารับบทกูรูผู้สันทัดกรณีด้วยการมองในมุมต่างออกไป หากวัดจากกระแสเวลานี้แฟนบอลอยากเห็นการมาของเออร์ลิงฮาแลนด์หรือแฮร์รี่เคน แต่ต้องยอมรับเถอะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่2ดีลดังกล่าวจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ ชัดเจนแล้วว่าแมนยูต้องทุ่มทุนมหาศาลเพื่อจะดึงเข้ามา เมื่อเป็นอย่างนี้ควรเก็บคาวานี่ไว้ก่อน แล้วนำเงินก้อนใหญ่ ซึ่งเตรียมเอาไว้กว่า 100 ล้านปอนด์ไปซื้อตำแหน่งอื่นที่ต้องการได้อีก 3 รายด้วยกัน ว่าไปแล้วทั้งสโคและฮากรีฟต่างมีเหตุผลสมน้ำสมเนื้อด้วยกันทั้งนั้นแล้วแต่มุมมอง แต่ในที่สุดก็การตัดสินใจขึ้นอยู่กับคาวานี่เองด้วยว่าจะเอายังไงในฤดูกาลหน้า เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหลุยส์คาวานี่คุณพ่อของเอดิสันคาวานี่เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อในอาร์เจนตินว่าลูกชายอยากจะย้ายกลับมาเล่นในละแวกบ้านเกิดมากกว่า พร้อมทั้งระบุชื่อต้นสังกัดใหม่ว่าคงเป็นโบคาจูเนียร์สโมสรชั้นนำของลีกอาร์เจนตินซึ่งตอบโจทย์ความตั้งใจของคาวานี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตในอังกฤษไม่เหมาะกับคาวานี่อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาที่ speak อังกฤษไม่คล่อง ต้องให้เพื่อนร่วมทีมคอยเป็นล่ามบ่อยๆ อากาศที่เลวร้าย ทั้งหนาวเหน็บเจ็บกระดูก ฟ้าก็ปิดตลอดวัน ฝนก็ตกปล่อยๆ นานๆ ครั้งจะได้เห็นแสงแดด ยิ่งตอนฤดูหนาวจะทรมานมากที่สุด ไหนจะรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ วัฒนธรรมสโมสรที่แตกต่างจากภาคพื้นยุโรป ความหนักหน่วงดุดันในเกม ต้องปรับตัวกันใหม่แทบทุกอย่าง ขณะเดียวกันคาวานี่คิดถึงบ้านและเป็นห่วงครอบครัวมาก และอยากกลับไปอยู่ใกล้ชิดได้เจอหน้าภรรยาลูกๆ และพ่อแม่บ่อยขึ้น หากย้ายไปเล่นที่อาร์เจนตินาจริง การเดินทางจะสะดวก เพราะพรมแดนติดกับอุรุกวัยอยู่แล้ว หากใครติดตามโซเชียลของคาวานี่มาตลอด ก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบธรรมชาติอย่างมาก ต้นไม้สายน้ำภูเขาล้วนแต่สร้างความประทับใจให้เสมอมา แม้จะอาศัยในยุโรปปักหลักในเมืองใหญ่เสมอแต่เขาวางเป้าหมายไว้ว่าเมื่อเกษียณจากการค้าแข้งจะหันหลังให้เกมลูกหนังไปเลยเปลี่ยนเส้นทางไปเป็นเกษตรกรทำไร่สร้างปศุสัตว์ขี่ม้าเลี้ยงวัวตามทุ่งหญ้า ยิ่งโลกปัจจุบันกำลังเปลี่ยนแปลงมีไวรัสระบาดไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพยิ่งทำให้คาวานี่ต้องทบทวนเรื่องนี้หนักขึ้นอีก ตอนที่โจซิลีนภรรยาถูกตรวจพบเชื้อคาวานี่กลัดกลุ้มใจอยากกลับไปดูแลอย่างใกล้ชิดจนมีความคิดว่าอยากจะแขวนสตั๊ดไปด้วยซ้ำเขามั่นใจว่าหากอยู่กับธรรมชาตินอกจากจะได้รับอากาศบริสุทธิ์ชีวิตสงบเรียบง่ายยังดีต่อร่างกายและจิตใจ อย่างไรก็ตามด้วยวัยและกำลังวังชายังสามารถไปต่อได้เขาจึงเลือกย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อหมดสัญญาเพื่อมาอยู่กับแมนยูไนเต็ด ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่คาวานี่จะมีความคิดย้ายไปเล่นในอาร์เจนตินาอีกทั้งโบคาจูเนียร์น่าจะเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยม คุณพ่อเองก็เล่าเป็นฉากๆด้วยว่าคาวานี่ได้คุยกับฮวนโรมันดิเคลเม่อดีตดาวเตะชั้นนำซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารระดับสูงของโบคาอยู่บ่อยครั้ง สองคนนี้สนิทกันมานานแล้วเดาไม่ยากเลยว่าการสนทนาจะต้องมีประเด็นย้ายมาเล่นด้วยกันอยู่แล้ว อย่างไรก็ดีพอบทสัมภาษณ์ของหลุยผู้เป็นพ่อแพร่กระจายออกไปจนสื่อใหญ่นำไปขยายความคาวานี่ก็ต้องออกมาเบรกเพื่อไม่ให้ลามไปกว่านี้ เขาไม่ได้พูดอะไรมากนอกจากโพสต์รูปในชุดแมนยูไนเต็ดพร้อมทั้งแคปชั่นภาคภูมิใจที่ได้สวมเสื้อสโมสรแห่งนี้ อย่างน้อยก็เป็นการกลบกระแสให้ซาลงและเป็นการให้ความเคารพกับต้นสังกัดปัจจุบันในฉบับมืออาชีพด้วย แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความคลุมเครืออยู่ดีว่าสุดท้ายแล้วเขาจะตัดสินใจยังไง ถามว่าคาวานี่อยากเล่นให้กับโบค่าหรือเปล่าคำตอบว่าใช่อย่างแน่นอน ทว่าเงื่อนไขหรือตัวแปรต่างๆไม่ได้เกื้อหนุนสักเท่าไหร่นัก เพราะจากสถานการณ์ปัจจุบันแทบไม่มีความเป็นไปได้เลยที่โบค่าจะมีเงินมากพอที่จะมาจ่ายค่าจ้างก้อนใหญ่ ทุกวันนี้รับกับแมนยูในเรท 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หากย้ายไปเล่นที่นั่นจริงๆได้1 ใน 4 หรือ 50,000 ปอนด์ก็ยังเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นยากมาก ถ้าคาวานี่วางแผนในอนาคตว่าเมื่อ retire แล้วจะไปทำไร่ใช้ชีวิตกับธรรมชาติมันอาจจะหมายถึงเรื่องเงินที่ต้องใช้รวมถึงทุนรอนเพื่อการันตีว่าจะไม่ขัดสนเพราะมันไม่ใช่ตัวเขาคนเดียวแต่หมายถึงครอบครัวต้องมั่นคงด้วย ไม่ว่าอย่างไรเงินก็จำเป็นดังนั้นจึงต้องรัดกุมรอบคอบ บวกลบคูณหารคำนวณให้ดีหากถึงเวลาต้องตัดสินใจ อีกด้านถามว่าแมนยูต้องการคาวานี่หรือเปล่านี่เป็นคำถามที่น่าสนใจด้วย เพราะสัญญาฉบับปัจจุบันระบุเวลาไว้ที่ 1+1 คือเซ็น1ปีตามปกติบวกด้วยออปชั่นขยายเพิ่มอีก1ปีนั่นหมายความว่าต้องขึ้นอยู่กับแมนยูด้วย คือบอร์ดบริหารจะมีสิทธิ์ขาดในการเลือกเองหากยกเว้นในเคสที่ว่าสโมสรอยากใช้ออปชั่นแต่นักเตะต้องการย้ายกลับบ้านอย่างนี้ค่อยมาตกลงหาทางออกกัน หากวัดจากกระแสข่าวต้องยอมรับว่าสับสนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างอยู่ต่อกับรอย้ายเมื่อจบซีซั่น อีกทั้งผลงานของคาวานี่ก็ไม่ได้โดดเด่นจนน่าปลาบปลื้มแต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นหมดราคานั่นคืออีกเหตุผลที่ทำให้เกิดความไม่ชัดเจน ส่วนในมุมมองของแฟนบอลอาจอยู่ในลักษณะอยู่ก็ได้ไปก็ดี บางคนอาจมองว่ามีประโยชน์ถ้ายังอยู่ช่วยทีมต่อไป เพราะยังมีความทุ่มเทและมีประสบการณ์สูง แต่บางคนอาจคิดว่าค่าจ้างแพงจำนวนนัดที่ลงเล่นไม่ค่อยคุ้มแถมถ้าเกิดบาดเจ็บเล็กน้อยก็เชื่อว่าไม่ฟิตเต็มร้อยคาวานี่ก็มักจะปฏิเสธที่จะลงสนาม เหมือนความเห็นของพอสโคกับโอเว่นฮาคีฟเลยนั่นแหละ ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วมันใกล้เคียงกันเลยจริงๆ เปิดค่าเหนื่อยนักเตะแมนยูไนเต็ดหากปีศาจแดงยอมทำตามคำเรียกร้องของพอล ป็อกบาที่อยากได้ค่าจ้างก้อนโตแลกกับสัญญาใหม่ กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสตกเป็นข่าวว่าต้องการค่าเหนื่อยจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มจาก 290,000 ปอนด์เป็น 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หากปีศาจแดงหวังจับเซ็นสัญญาใหม่แทนของเดิมที่จะหมดลงในซัมเมอร์ปี 2022 นี้ หากปีศาจแดงยอมทำตามคำเรียกร้องของพอล ป็อกบาจะส่งผลให้เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในทีมแทนดาวิด เดเคอาในด่านทีมชาติสเปนที่เวลานี้ได้สัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ อันดับค่าเหนื่อยนักเตะแมนยูไนเต็ดหากป็อกบาต่อสัญญา อันดับ 1 พอล ป็อกบา 500,000 ปอนด์ อันดับ 2 ดาวิด เดเคอา 375,000 ปอนด์ อันดับ 3 อองโตนี่ มาซิยาว 250,000 ปอนด์ อันดับ 4 มาคารัตฟอร์ดและเอดิสัน คาวานี่ 200,000 ปอนด์ อันดับ 6 แฮร์รี่ แม็กไกวร์ 189,000 ปอนด์ อันดับ 7 ฮวนมาต้า 160,000 ปอนด์ อันดับ 8 ลุคชอ 150,000 ปอนด์ อันดับ 9 เฟร็ด วิกตอร์ เดเดเลฟ เนวันยา มาติช ดีน เฮเดสัน และดอนนี่ ฟันเดเบก 120,000 ปอนด์ อันดับ 14 บูโน่ เฟร์นันด์ 100,000 ปอนด์ อันดับ 15 อเล็กซ์ เตเลส 93,000 ปอนด์ อันดับ 16 อารอน วาบิซาก้า 90,000 ปอนด์ อันดับ 17 เอริก ไบยี่ 80,000 ปอนด์ อันดับ 18 เมสัน กรีนวูด และฟิลโจน 75,000 ปอนด์ อันดับ 20 เซอร์คิโอ โรเมโร 70,000 ปอนด์ อันดับ 21 สกอตต์ แม็กโทมิเน่ 60,000 ปอนด์ อันดับ 22 แดเนียล เจมส์ 45,000 ปอนด์ อันดับ 23 แอ็กเซล ทวนเทเบ้ 40,000 ปอนด์ และอันดับ 24 ลีแกลน 30,000 ปอนด์